ท่านผู้ชมวันนี้จะพบกับเด่นอุบลเปรมชัยเป็นคู่แรกเด่นอุบลเปรมชัยครับนักมวยของไทยเราอยู่ในขณะนี้ซึ่งขณะนี้ทำการถ่ายทอดสด จากลุมพินีสเตเดียมนะครับซึ่งทำการเปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับลุมพินีสเตเดียมนั้นก็ได้รับการอนุมัติจากเวทีลุมพินีแห่งประเทศไทยนะครับว่าให้ใช้ชื่อคำว่าลุมพินีสเตเดียมได้โดยการจัดการของซีฟูโรเบิร์ตแม็กอินเนสนะครับซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ชาวเมืองนกกีวีนี่ท่านผู้ นี้ได้ให้ความสนใจแล้วก็มีความตั้งใจจริงนะครับที่จะเผยแพร่ศิลปะมวยไทยในนิวซีแลนด์
Is that right there like that?
ให้
Ladies and gentlemen, welcome to the uh, Lumpinee Stadium.
แพร่หลายออก ไปครับ และขณะนี้ผมก็มีคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับมาร่วมบรรยายครับ
Welcome to the Lumpinee
เชิญครับ
เป็นที่อบอุ่นเหลือ เกินฮะท่านผู้
Stadium of New Zealand, an official branch of the Lumpinee Stadium
ชมที่เคารพครับ ต้องสวัสดีกันนะฮะเราเดินทางกันมาก่อนถึงสี่วันเต็มๆนะครับขณะนี้ก็กำลังจะยื่นความสุขไปอยู่ท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะ
In the blue corner, we have Sayatskhan. Punch Sayatskhan is, uh, sorry.
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับคู่ที่หนึ่ง ในรายการวันนี้
In the blue corner, we have Stelline, weighing in at seventy-five kilograms,
ก็ต้องตั้งใจดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าฝ่ายแดงของเรา เด่นอุบลเปรมชัยนี่ตามประวัติสถิติ
and he's coming up against Denubon at seventy-five kilograms.
เนี่ยขณะนี้ก็เป็นรองแชมเปี้ยนอันดับสอง ของสนามมวยลุมพินี
This is Stelline's second international fight.
นะครับส่วนสเตลินนี่นะฮะ
He fought uh, Sadao
ไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าต่อยมวยมี
Kiatsuanthep uh, about six months ago when he had his leg broken.
เกรดและผมขอกราบ เรียนเลยว่าท่าน ต่อก็ดีท่านรองก็ดี
So this is his first fight.
ที่กำลัง จับจ้องอยู่หน้าจอทีวีก็อย่าให้หนักมือนักนะครับครับกราบขอบคุณฮะคุณองอาจฮะขอเชิญครับ
ครับ ทางสเตลินนะครับสเตลินซือดอนั้นอยู่มุมน้ำเงินครับหัวโล้นนะครับสังเกตได้ง่ายรูปร่างได้เปรียบนักมวยไทยนิดนึงนะครับเด่นอุบลเปรมชัยนั้นก็เป็นนักมวย ใหญ่นะครับที่ฝีไม้ลายมือนั้นไม่เร็วทีเดียวแต่มาดูกันนะครับ ต้องเอาทำใจไว้ก่อนนะครับเพราะว่าสเตลินคนนี้ท่าทางแกหมัดหนักเหลือเกินครับ อย่างปล้ำครับ
ผมขอกราบเรียนท่านผู้ชมที่เคารพนะครับเพราะว่าเราเอามานี่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะเราขอเป็นศิลปะมวยไทยโดยแท้จริงแล้วก็เราจะไม่เอามวยไทยที่ต้องมาฆ่าเขานะฮะให้มีอันเป็นไปนะครับอย่างที่
Yeah, Stelline's coming on strong with the elbows.
เคยทำกันนะครับฉะนั้นครับเราปรับปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะฮะในยุคสมัยนี้นะครับอยากให้เขาเรียนรู้เรื่องมวยไทยให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ฉะนั้นการประกบนี่เป็นการรู้นะฮะ
In Thai boxing, there is virtually no rule.
ฉะนั้นไม่ใช่เป็นมวยธรรมดาฮะขอเชิญคุณองอาจครับกำลังสนุก
โอ้โหเด่นอุบลตอนนี้
นาทีแรกเลยฮะ
แจกอาวุธใส่เลยครับทั้งแข้งทั้งเข่าใส่เข้าไปเต็มๆครับหมายศีรษะไม่มีผมอย่างนี้บอกขอฟันศอกดีแล้วเกิน
ครับ
แต่ไม่แน่นะครับสเตลินเองก็มีอาวุธครบเครื่องทีเดียวแถมความแข็งแรงต่างหากครับ แกหัดมวยไทยมาสองปีแล้วครับชกนี่ยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับ
มวยใหญ่นะครับมาเช้าชั่งน้ำหนักทั้งคู่หนึ่งร้อยห้าสิบหกปอนด์นะครับ
ครับห้าสิบหกปอนด์นะครับ
ครับ ก็จะดูความหนักหน่วงหน่อย
โอ้มีศอกนะครับ ว่าเด่นบนตอนนี้ส่งเข่าเข้าไป กรรมการบนเวทีครับพันโทพินิจวงศิลป์วิเศษนะครับ และเราก็มีคุณสืบ พงศ์ศรีประเสริฐ
This is a very close fight.
อีกท่านนะครับ ที่จะมาร่วมบรรยายแล้วก็เราคงจะคุยกันไปเรื่อยๆ
Stelline just keeps pushing forward. Danubon definitely good with the elbows.
ครับ มีล้วงท้องด้วย เด่นอุบลนี่ประกบติดตั้งแต่ยกแรกครับไม่ยอม ให้
Stalin has to stay close in order for uh,
ถอย ห่างทีเดียวเพราะว่า เรียกว่าหนีระยะหมัด
the elbows uh,
อาวุธหลักของสเต ลินก็คือ
not to come into effect,
กำปั้น ขวานะครับท่านผู้ชม
and also for the knees.
สเตลินนี่ชกมาแล้วสิบสามครั้งครับยังไม่แพ้ใครเลยครับ
He must keep his guard up too.
ตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปีครับโอ้โหลงไปแล้ว
โอ้ย ตีเข้าที่ปลายคางนะฮะ
นี่แหละครับวิญญาณหรือว่าธาตุทรหดของ นักชกนิวซีแลนด์นะครับท่านผู้ชม
ไม่เป็นโอ้ย
เด่นอุบล
Oh, Stalin knocked down there, but he got back up like it was nobody's business.
ตี เข่า เราจะ เห็นว่า สิ่งที่เขาเป็นรองนักมวยไทยนั่นก็คือความแข็งแกร่งนั่นเองครับ อาวุธต่างๆนั้นมี
I hope he has uh, what it takes to last the distance.
เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่ากระดูกหรือ ว่าแรงเสียดสียังสู้ไม่
They're fighting five three-minute rounds, which is a
ได้เท่านั้นเอง เด่นอุบลนั้น
quite a long fight.
ตอนนี้อายุยี่สิบปีครับชกมา
Got thirty seconds to go.
ชกมาหลายปีทีเดียว กำลังกอดรัดกันอยู่เด่นอุบลพยายามตีโอ้โดนหมัดเข้าไปทีนึงแล้วครับ แต่ว่าสเตลินยังแกะไม่หลุดพยายามที่จะแกะออกครับ เด่นอุบลไม่ มือเหนียวแล้วก็ตีเข่าสองทีสามทีฟันศอกต่างหาก ย้อยเข่าเข้าไปโดนศอกสวนมาเอาแล้วครับผลีผลามไม่ได้นะครับ
Very, very close fight. The end of the first round.
เพียงยกที่หนึ่งเท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมครับ
ผลีผลามไม่ได้ นี่เป็นการชกในยกที่หนึ่งครับ
ครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
หมดยกที่หนึ่งครับ
Very close fight.
ได้ยินป่ะเวลามาพูดหูฟังได้ยินไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนกันแล้วกัน
ฮัลโหล ฮะตกลงเป็นไงครับ เสียงเสียงดีนะฮะ ภาพ ฮะผมจะขอรบกวนไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับผมจะขอรบกวนไปเรื่อยเสียงดีนะฮะภาพชัดนะครับนะครับก็โอเคนะฮะผมจะ
ช่วงหนึ่งนาทีหมดหนึ่งนาทีหรือยัง
ฮะครับขอบคุณตัวสุดท้ายครับ กรุณานับนิดนึง
ครับท่านผู้ชมครับนี่ผ่านไปเพียงยกแรกเท่านั้นเองนะครับเราจะเห็นว่าแม้ว่าสเตลินเองนั้นจะโดนนับแต่ว่าตอนนี้ก็กลับฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ทางด้านนักมวยไทยครับเพชรน้ำหนึ่งชอชุติรัตน์ครับซึ่งมาเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับที่เห็นหน้าอยู่นี้ ก็เข้าไปสอนสเตลินสเตลินเซอร์ดอร์นะครับ เป็นนักมวยที่มีความแข็งแรงท่านผู้ชมดูหุ่นก็รู้แล้วนะครับ และวันนี้ครับพี่น้องชาวไทยในนิวซีแลนด์นี่หลายร้อยคนทีเดียวครับยกขบวนมาเชียร์กัน แล้วออกจากนั้นก็ยังมีชาวพื้นเมืองครับชาวเมารีแล้วก็จะมีคนอีกมากมายครับผู้ชมที่สนใจ ในศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราครับก็เป็นที่น่ายินดีเหลือเกินครับ
ครับยังไม่มากจนเกินไปสำหรับค่ายมวยในประเทศนิวซีแลนด์แต่ก็มีความพยายามนะฮะเช่นมิสเตอร์ซีฟูนะฮะก็พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นสำหรับโอ้โหจระเข้ฟาดหางก็น่าเชิญเลยฮะโอ
โอ้ยดูยกที่สองครับ เปิดมามีจระเข้ฟาด้หางทีเดียวแหมแต่ว่า ก็โดนเบิ้ลเข้าไปสองทีนะครับ
ไม่น่าฮะคุณคุณโอ้ยเสียงเชียร์เหลือเกินนะฮะในเวทีฮะ
อัน อันตรายครับอันตรายครับเด่นอุบลตีเข่าเด่นอุบลเปรมชัยครับพบกับสเตลินสเตลินคนหัวล้านครับโอ้โหก้มหัวรับ ขอแตะใกล้คอทีหนึ่ง นี่แหละครับศิลปะมวยไทยของเราลูกหลานในขนมต้มนำมาเผยแพร่ครับ ไม่ใช่ว่าจะกินเขาง่ายๆครับท่านผู้ชม สเตลินคนนี้นะครับอันตรายครับร่างกายแข็งแรงแต่ว่ายังออกอาวุธไม่โดนนักมวยไทยของเรา ชกมาแล้วสิบสามครั้งด้วยกันครับโอ้โหเสียวหัวเหลือเกิน ก้มหัวไปหาศอกอีก เด่นอุบลดันเข้าไปตีเข่าทีหนึ่ง ตีทีหนึ่งโดนเข้าไปเต็มเต็มสเตลินทำยังไง นี่นะครับเขายังลูกแก้ลูกรับยังบางครั้งนั้นยังไม่ทันของเราครับก็คงต้องใช้เวลากันอีก
ครับ แกเรียนทั้งกังฟู
เสี่ยงกับการเจ็บตัวกันอีกหน่อยครับครับ
เรียนทั้งคาราเต้แต่ต้องมาศึกษามวยไทยฮะเพราะว่าถือว่าเป็นศิลปะที่เขาบอกว่า
โอ้โห
จะชนะคู่ต่อสู้
โดนเข้าไปเต็มๆเลยครับยกนี้
ลงไป
โดนเข่าเสียบชายโครงเข้าไปครับ ทำยังไงไหวหรือไม่ไหว โอ้โหกรรมการนับสิบไปแล้วครับ น่าเห็นใจครับ โดนเข้าไปดอกนี้เต็มๆทีเดียว
ครับ ยังทนไม่ไหวนะฮะครับหนึ่งคู่แล้วฮะที่ศิลปะมวยไทยเราสามารถเผยแพร่แล้วก็ชนะนักมวยนะฮะที่เรียนรู้ทั้งกังฟูแล้วก็คาราเต้แต่แล้วก็มาจบที่มวยไทยนะครับ ครับ นะฮะ นั่นครูยอดธงเสนานันท์ก็คงแสดงความยินดีนะครับ
Out of the red corner, please.
ฮะอาจารย์องอาจก็จะเห็นศิลปะมวยไทยของเรานะฮะจะเห็นศิลปะมวยไทยของเราซึ่งเด่นอุบลเปรมชัยวันนี้ก็มาทำได้ดีทีเดียวนะฮะ
ครับก็เป็น